ก็ปลาไงกุ้งขึ้น
เขาเรียกว่ากุ้งฝอยปลาตรงไหน
ไม่ได้กลัว
โอ้ไม่ได้กลัว
ไม่ได้กลัว โอ้ยครับอยากให้มันเย็นมากเลยครับขอบคุณครับ
เขาจะเหมือนว่าคะสละ ดังแน่เลยเนี่ยอนาคตเนี่ย
ไม่ได้ดัง ครับเดี๋ยวไป ให้ทุกคนไปดูตลาดจ๊อดแฟร์กันครับ
Which one?
No.
This one.
Yeah.
You already have this at home though.
No, it's not.
Yes,
It's not same. Not the same.
It is totally the same.
Not same. Why can I buy it?
It's very expensive.
Where? Give me see.
It's 1,000 baht. No.
มันขยับได้
อ๋อเออมันขยับได้ นี่ล้อหมุนได้ด้วยนี่
ใช่
พอเราไขลานมันจะวิ่งเอง
ใช่ ข้างบนมันมีป้ายด้วย
โอ้ใช่ใช่ใช่ข้างบนมีป้ายด้วยเขียนว่าอะไร
เขียนว่าแท็กซี่เหรอ
เอ้าไม่ใช่ตุ๊กตุ๊กเหรอมันเขียนว่าแท็กซี่เหรอ
ตุ๊กตุ๊ก
ไหนดูหน่อยดูหน่อย
แล้วแท็กซี่ก็มีอันนี้นี่
อ๋อเออมันเขียนว่าแท็กซี่จริงด้วยขอลองเล่นหน่อย
มันคือปลา มันคือปลา ไหน ก็ปลาไงกุ้งขึ้น
เขาเรียกว่ากุ้งฝอยปลาตรงไหน
ไม่ได้มาซื้อ ไม่ได้มาซื้อไม่ได้มาซื้อ
ถามใกล้ๆหน่อยลูก ถามไกลมาก
กลัวกลัว
ไม่ได้กลัว
โอ้ไม่ได้กลัว
ไม่ได้กลัว เหมือนปลาช่อนเลย แม่ ไม่เอา อยากเอากุ้งใส่มะนาว
ไหนเราพาทุกคนมาดูจ๊อดแฟร์เราต้องนำเสนอด้วยว่ามีอะไรบ้างปะ
เดี๋ยวเอาน้ำมะพร้าว
เจ้าน้ำมะพร้าว โอเคไหนเสนอหน่อยถามว่ากี่บาทครับ
กี่บาทครับ
50 บาทครับ
50 บาท
เอาไหมครับ
มะพร้าวปั่นครับ
มะพร้าวปั่นครับ
โอเคครับเอามะพร้าวปั่นครับ
มีฮอทดอกด้วย
อ๋อ
ฮอทดอกเผ็ด
ฮอทดอกเผ็ด
ขอบคุณครับ
ถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปขอถ่ายรูปก่อน ขอถ่ายรูปหน่อย เป็นไงบ้างครับ รีวิวหน่อย
อร่อยไหม
อร่อย
เป็นยังไงบ้างอ่ะ
เย็นด้วย
อ๋อ
อร่อยอร่อยกับเย็นอร่อยคือยังไง
อร่อยกับเย็น
อร่อยคือแบบยัมมี่มาก
อ๋อ หวานไหม
หวาน พี่ครับ อันนี้คือ เขาชื่อว่าอะไรอะครับ ปลาหมึกแต่ว่าทำไม มันเหมือนอะไรสักอย่าง
มันเหมือนอะไรลูก
มันไม่เหมือนปลาหมึกปลาหมึกต้องเป็นสีส้ม
ปลาหมึกต้องเป็นสีส้ม
ก็นี่ไง
อ๋อ ตามรูป อ๋อ ทำไมเป็นตามรูปเหรอ อ๋อ นี่ไง เขากินแบบนี้ไงลูก
จุ่มกับอะไรอ่ะ
จุ่มกับอะไรอะ
วาซาบิเหรอ
วาซาบิ
รู้จักแต่ว่าไม่อยากกิน
ขอบคุณครับ
ครับ
What topping do you want?
ซีวิเกีย สาลายครับ
รสชาติเป็นยังไงลูก
เสบ
ฮะ
รสชาติยังไงแซ่บ
เสบ
อันนี้มันคืออะไรนะ
potato chip กับสาลาย
กับสาหร่าย โซเลนชอบเหรอ
ชอบ
อร่อยมากเลยเหรอ
กินจนเลอะปากเลย
โอ้ยเปื้อนปากเปื้อนเสื้อหมดแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไร ล้างได้
ปากก็เปื้อนเนี่ยเสื้อก็เปื้อน
อันนี้เขาเรียกว่าไก่อะไรอ่ะไม่รู้อ่ะ โอเคก็ได้ไก่ไม่มีกระดูก
ครับ
ครับ เอา
He
สี่ชิ้น
tell that he would like to eat.
เอาซอสอะไร
เอา
อะไรเลือกได้เลยเนี่ย อะไรเลือกได้เลยครับ อะไรดีครับ
เอาซอส tomato ครับ
ต้องบาร์บีคิวสิ ใช่บาร์บีคิว
บาร์บีคิว เป็นบาร์บีคิวมีเครื่องใน
อันอยากเอาซอส potato ซอส tomato
มะเขือเทศครับ
มะเขือเทศ
ซอสมะเขือเทศ นี่เนาะ ราดเลยไหมครับ ราดเลยไหม
ราดเลยมา ว้าวดูน่ากินจัง
พอไหม
ครับพอแล้วครับ
เอาซอสมะเขือเทศอีกไหม
ไม่เอา
โอ้น่ากินมาก
โอ้ย
โอเคอ่ะ บอกพี่เขาเท่าไหร่
เท่าไหร่ครับพี่
นี่ดาราดาราเอาอะไรดี
ไม่ใช่ดารา เอาครับอยากให้มันเย็นมากเลยครับขอบคุณครับ
เขาจะเหมือนแล้วคะสละเออ ดังแน่เลยเนี่ยอนาคตเนี่ย
ไม่ได้ดัง
เอาหนูถือดีๆลูกระวังหกขอบคุณค่ะน่ารัก
ยิ้มโชว์หน่อย โอเค
ไม่ใช่นี่คือ
อันนี้ปูลูก
ปูที่นวลนี่คือ กุ้ง ที่เหมือนสีม่วงหรือสีฟ้าฟ้า
ทำไมมีสีฟ้าด้วยอ่ะ
ก็มัน กุ้งสีฟ้าไง
You choose one?
I want
เอารูปอะไรดีลูก
เอารูปอันนี้ดีกว่า ฮะ What? What you mean? I want this one.
Really?
Yeah.
อะไรอ่ะ
เนโซโกะ
ฮะ
เนโซโกะจังนี่
นี่เห็นไหม
Suri, which one you want?
ไหนอะรูปภาพลาวาบัว
ลาบูบู เห็นยัง
อ้าวละ
โอ้น่ารักอ่ะ อ๋ออันนั้นของ <laughs> That's why ไอ โอเค
ไหนอะ
โซเลนกัน say อะไร What is that?
อะไรอะ
ของเดี๋ยวรอดูลูกเดี๋ยวรอดู
อืม
อ่ะสวัสดี Good yeah happy I'm happy.
อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
100 baht each.
โอ้กินหมดเลยอ่ะ งับอร่อย
รอด้วยรอด้วยรอด้วย ตอนนี้เราอยู่ไหนกันครับ
เพื่อนๆเราอยู่ที่Train Night Market
ข้างหน้าหนูคืออะไรครับ
ก็คือปราสาท ของเอลซ่า
ราชาราชามาทางนี้
ไม่ไม่ไม่
ตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก่อน
ไม่
โอเค ราชาอยู่ตรงนี้ก่อนเย้พระราชาอยู่ตรงนี้ก่อน
พระราชา
ว้าว ไปว้าวอันนี้คืออะไรอ่ะลูก
อันนี้บันไดขึ้นอันนี้บันไดลง
อันนี้คืออะไร
อันนี้ก็ไม่รู้แต่ว่ามันเป็น โอเคขึ้นไปตอนนี้
ขึ้นเลยเหรอ
ขึ้นเลย
ไม่ถ่ายกับพระจันทร์เหรอ
มีไฟวุบวับวุบวับด้วยอ่ะ
ไปไหนเนี่ยโซเลนกำลังจะไปไหนเนี่ย
มีไฟวุบวับวุบวับด้วยอ่ะ
อ๋อ
เมือง Frozen
เมือง Frozen แล้วเรากำลังขึ้นไปบนแบบที่ชมวิวใช่ไหมปะ
ซึ่งมันร้อนมากนี่เลย
ใช่ปราสาทใช่ว้าว
ปะ
นี่พอเรามองเข้าไปข้างล่างจะเห็นอะไรบ้าง เห็น BTS เห็นรถเนาะ
จะเห็น หิ
ถ้าเห็นคนข้างล่าง
น
ว้าว
ไม่ใช่เห็นคนแล้วก็เห็นหอคอยที่แบบอะไรนะแบบ
Sky Train
สีเขียวอ่ะ mountain
ว้า
mountain เขาเรียกว่า
ว
mountain แต่ว่ามันเล็กๆกว่านี้
ใช่ไหมไหนลอง dance บูบับบูบับแบบแบบบูบับบูบับบูแบบบูบับบูบับบูแบบตะดึงตะดึงตะดึงตึงตึง
ใช่
twerk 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 ว้าว Sky Train เห็นไหมลูก นะ
พี่ทำไมมีแต่กุ๊กกุ๊กคูล่ากุ๊กกุ๊กคูล่า
ใช่เป็นโคลาเป็นโคลา
ว้าว
เอาโคล่าครับ
ครับผมกี่แก้วครับ
หนึ่งแก้วครับ
หนึ่งแก้ว
ให้หนูครับเอาสองแก้วทำไม
สี่แก้ว
โอ้โอ้อาอาขอบคุณครับ
ครับไปจ่ายตังค์ก่อน
ตัง
ไม่มี
มีตังค์ไหม
ไม่มี
นี่ไม่กินนะ
ไม่มี
เสียใจเสียใจ
โอ๊ยทำไมล้อเล่นเนี่ย
โอเค
พิงพิงพิง
Let's get the cat. Cat is cute. How about
อย่าเอาโดนีเชีย
Okay.
ขอบคุณครับเปิดเลยครับเฮ้ยมันเย็นมากอะเหมือนพลังพิเศษเลยอะขอบคุณครับ
Wow.
โดนีเชีย
กินได้เลยครับ
กูมันแตก
ถ่ายรูปก่อนระวังหล่นด้วย
หยิบขึ้นเอาขึ้นนั่นแหละ
Yeah. Here.
เฮ้ยหน้าเหมือนกันเลย
Go come see.
โอเค
กินได้เลยเหรอ
กินเลยครับ
อืมอร่อย
ที่กินมาวันนี้มีอะไรไม่อร่อยบ้าง
เดี๋ยว
Together.
อะไรอ่ะ
โดนีเชีย
อันนี้อะไรอ่ะ
What is it? Look, bubble tea. Bubble tea. Say bubble tea.
เอ๊ะ
รู้แล้ว Fish and French fry can.
Yeah, okay.
And what's this?
Cheese stick.
Cheese stick can.
I think we just take some nuggets and
I want nuggets.
Okay.
อันนั้นshrimp เป็นกุ้งใช่กุ้งเทมปุระกุ้งเทมปุระที่เอาไปที่แบบเอาไปทอดแล้วก็กินอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่
กินได้เหรอ
กินได้เดี๋ยวต้องซื้อก่อนพี่กามอยู่ข้างในนี่เหรอ
ทำอะไรอ่ะโซลิน
ก็ไปแอบจุบดูสิ
แอบ
ก็ไป
ไม่ได้หรอก
เข้าได้ นี่ไงที่ก็ไปนิดหน่อยอ่ะ
ใช่เปล่า
เข้าได้เหรอ
ไม่ได้เข้าหรอกแค่เข้านิดเดียว
พี่เขาตีอย่างนี้เลยนะ
ไม่
ถ้าเข้าไปข้างในพี่เขาตีเลยนะ
พี่ ไม่ตีหรอก
อ๋อลองถามดูยัง
โอ้ยอะไรก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ พอแล้วพอแล้วไม่
พอแล้วหิวแล้วพอแล้วไม่ไหวแล้วหิวแล้ว
รีแบบไม่ไหวอะ อย่าเพิ่ง
ไม่ใช่
อ๋อมันหนักใช่ไหมมันร้อน
ไม่ใช่นี่
ไหน
มันเลอะ
อ๋อแล้วทำไงเอากินเลย แล้วกินเลย คุยกันก่อนสิไม่คุยกันเลยเหรอ
อันนี้เรากินอะไรกันอยู่นะคะ
เรากำลังกินปลากับเฟรนช์ฟรายที่ยาวที่สุดในโลกแล้วก็เป็น rainbow cream rainbow cheese
ว้าว
เฮ้ยชี
อันนี้ลองอันนี้หน่อยอันเนี้ย
อันนี้เหรอกลัวมันเลอะ
ใช่ใช่ ค่อยๆค่อยๆออกมานั่นแหละ ว้าว นี่ครับ เป็นไงบ้างอร่อยไหม
เออ
ให้พี่เขาอุ้มหน่อยเร็ว <laughs>
เอาเขาเล่น เขาไปแล้วเหรอ